หนู
อ้าวกินแล้วนะกินแล้ววัดสิวัด
อย่ายกเลยนะ
วัดวัดแรงๆหน่อย
วัดเลยยกยกยก
โอ้ยได้แล้ว
อ้าวพวกกว้างทางนู้นอีกแล้วพวกตกกว้างนี่
เอ๊ะ
ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
แป๊บเดียว อ่ะ โอเค เอาหย่อนไม่ดิหย่อนให้ไอ้สีสีนั่นมันโดนน้ำลงไปอยู่ข้างล่างมาล่ะเอายกแล้ว เออเอามาโอ้โห ยกแป๊บเดียวเอง
ได้ตัวใหญ่หน่อยเว้ย
แม่ไม่
ไม่มา
ฮะ
แต่เต่ามาทุกเสาร์อาทิตย์
ก็เต่าบ้านมันอยู่นี่
ถามว่ามันมาวันไหนแล้วเต่าวะทำไมมันมาเราได้ไม่มา
ใช้วิธี กล้วยทอดเลยเนี่ย
ปล่อยมันเถอะมันอยู่ตรงนั้นก็ให้มันอยู่ตรงนั้นสิจะไปไล่มันให้มันมากินของหนูทำไมเล่า
นี่หนูให้มันเห็นเหมือนแบบปลา
มันอยู่ตรงนั้นมันหาเหยื่ออยู่ตรงนั้นหนูก็ตกอยู่ตรงนี้แหละไม่เป็นไร ให้มันโผล่หัวจะได้เห็นไงว่ามันอยู่ตรงนั้น
แต่มันมี3 ตัวนะ
หัวจะทิ่มไปนะ
เดี๋ยวยายว่าพ่อเธอ
ต้องลงไปยืนข้างล่าง
พี่ภูระวังหัวทิ่มนะ
ตักตักตัก ไม่เมืองไก่ตัวเมียแล้วตัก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 
เอากระป๋องไปต้มก่อน
เองให้กับตัวเองไปแกะ โอ้เย็นนี้ไม่ต้องไปช้อนแล้วได้แล้วไปเลี้ยงอ่ะ
ไม่ หนูอยากได้ปลาอื่นนะ ถ้าจะมาปลาเปาเหมามาแถวนี้ดีกว่า
กินเพลินเลยนะเธอ เธอกินเพลินเลยนะ เธอกินเพลินเลยนะ
หนูเห็นฟองอากาศ
ตักตัก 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 ไก่ร้องว่ะ ตักตัก
โอ้เดี๋ยวหล่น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 
โอ้โอ้โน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 โอ้ โห โอ้ พ่อจะได้แล้วเนี่ย